ในที่สุดนะคะ ตู้น้ำที่ฉันรอคอยมานานแสนนาน ก็มาถึงแล้ว จริงๆมันควรจะมาถึงก่อนหน้านี้ แต่ว่าดันติดโควิดซะก่อนนะคะ เขาก็เลยไม่ได้ส่งสักที อันนี้ก็เจาะรูรอตู้น้ำโผล่หน้าออกมาแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาตู้น้ำเข้ายังไงดีนะเพราะว่าอันนี้ก็เล็กไปหรือจะเข้าทางนู้นดี ก็ไประดมคนมาก่อนเลยนะคะ ใครที่ว่างงานกำลังนั่งตบยุงนะคะ เราก็มายกตู้น้ำกันก่อน เอาโฟกลิฟต์มาแล้วหนึ่ง <laughs> โชว์ศักยภาพนะคะ TEI สู้ไปด้วยกัน นี่แล้วเราก็ค่อยๆกระดึบกระดับเข้าไปนะคะ แบบว่าเราก็ไม่รู้เขาทำยังไงหรอก แต่ว่าจะมีคนเกาะมาด้วยหนึ่งนะคะ คือเกาะมาพร้อมกับตู้น้ำก็คือต้องลงแบบเบาๆ ห้ามให้คนเป็นอะไรและห้ามตู้น้ำเป็นอะไรด้วย มีแบรนด์อาริยาสุดน่ารักของเราด้วยก็คือแบรนด์เดียวกับ My Selfie เลยนะ ใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เช่นกัน นี่เขาก็เลื่อนประตูไปนู่นเลย ซึ่งปกติประตูไม่เคยถูกเลื่อนอะไรทั้งนั้นนะคะ คืออยู่ที่เดิม แล้วก็ค่อยๆดันเข้ามาตามรูช่องแคบมะละกานะคะ หลังจากนั้นเราก็ข้ามสะพานมิตรภาพแล้ว แต่ตอนนี้ก็คือติดอกติดใจนะคะ เพราะว่ามีคึกนิดหน่อย ก็คือต้องใช้คนประมาณ 6-7 คนที่จะมายกนะ สงสารลุงเขามากว่าหลังลุงจะเป็นอะไรไหม คือตอนแรกลุงบอกว่าเอาโฟล์คลิฟต์มายกนะคะ แต่ว่าลุงคือคาดไม่ถึงว่าโรงงานเราจะมีความสลับซับซ้อนมากขนาดนี้ ทุกคนก็คือช่วยกันแบบฮูเล่ฮูล่ามากๆ แล้วแบบเบียดเสียดกว่าจะเข้าได้ แต่ว่าสุดท้ายมันก็เข้าได้นะคะ และอันนี้ก็คือผลลัพธ์ที่น่าทึ่งมาก